เอาพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองก็นุ่มเบียร์พ่อใหญ่สอ กินข้าวน้ำกันแซ่บๆอืม นี่ ปิ้งปลาไข่
ไข่ต้ม
แจ่วเห็ดไข่ ต้มซีน หมกปลาบึก บ่แซ่บป่วยกินอยู่หิมป่านี่แหละครับว่ากินข้าวป่ามันต้องแนวนี้ กินข้าวป่าอยู่หิมป่าพี่น้องผม แล้วก็มีนี่ นี่ปูตาของเฮา ผ้าเขาวผ้าน้ำปิ้งโป่งปิ้งปลาเฮาให้เราเด้อปูเด้อที่เหลือก็เป็นเคียงดื่ม ที่เหลือก็เป็นเคียงดื่มเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้นี่จะค้ำก่อนเอาไอ้นี่จะค้ำก่อน อืม อืม
ปลาหมึก
ปลาบึก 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 อ่ะ ต้องตักน้ำพร้อมได้เบียร์เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาน้ำก่อน อ่ะน้ำน้ำน้ำปูเนาะสาธุสาธุสาธุปูเอ้ยอยู่ดีมีแห้งทุกคู่ทุกคนเด้อลูกหลานก็ได้บัดต่างสร้างเฮาบ้านไผ่เฮาตำบลเฮาทุกหมองมีศาลปู่ตา เฮาก็กินข้าวแซ่บๆอยู่นี่ เนาะปูเนาะอืม ทีมงานเฮาไว้แนวแจ้ไปใส่ลืมบ่ เฮ็ดจังไดบัดเดียว แนวแจ้ลืมลืมบ่ได้พี่น้อง คันลืมคุณปสบอกเลยว่า มึงพลาดแล้วว่าซั่นคุณปสสิว่า
สั้นไป
เอามาเฮา ลุยเบียร์นั่นละเด้อคันกินทีเดียวก็กินกินสองเที่ยก็กินแล้วแต่ อืม เบ้ ผมเขียวน้ำเอาเจียวก่อนดอกเว้ยพ่อใหญ่สว
เฮ็ดไข่
เจียวเฮ็ดไข่
ดีบ่ เอาไหม
หอมครับเจ้า
ผู้ใดได้เฮ็ดไข่
นั่นอยู่น้ำเบียร์ ไปอยู่น้ำไปตัวอ่อนรวด สร้างสร้าง อืมเอานี่กับแก้มกินไป เอา อืม อืมอืมไง
หอมหอม
อืม ต้มซีน
แบ่งความไม่ใช่
อืมอืมเจ๊น้อยต้มซีนเลยคือเก่าข้างนอก
ขมบ่
ฮะบ่ไม่ต้มเป็นต้มสูตรอัน
แซ่บ
เออเป็นต้มสูตรไอ้นี่แม่เบียร์ เฮี้ยนดองเฮี้ยนงาน
ยายเลี้ยมแม่เลา
เอาไข่แน่พอสอ ปิ้งปลาไข่ อืม
ยายเลี้ยมเลาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บเดะ
ไข่ออก อืม
ตอนนั้นแซ่บตอนเราตายนี่ เห็นออกไปทาง
อืม แซ่บอยู่แซ่บคือกันล่ะ นี่ล่ะผ้าขาวผ้าน้ำเฮาเขาเอิ้นว่าผ้าขาวพระหรือผ้าขาวถวายปู่ตัวพ่อใหญ่หนองนี่เอาเอามาหลากหลายแล้วก็ แกเป็นผ้าแนวนี้สไตล์นี่อืม
เรียกกินเนาะ
แมน ใส่ร่องมกมกเอียงกับเพิ่นว่าปลาบึกติ โอ้นี่เบียร์จัดเบิ่งดู
เกียน้อย
ปลาบึก
จัดบ่ได้ครับ
จัดบ่ได้บ่ทันอยากบ่
อืมเกียน้อยเมื่อไหร่
อืม ฮะ
เกียน้อยเมื่อไหร่
เกี้ยน้อยเพราะก้อนแม่น อืม
กล้องไปถึง
ฮะ เกี้ยน้อย เกี้ยน้อยซอยเดิม
มันไม่ได้ใส่บ่
อืม
อืม
อืม เออละดึกลงไปปลาไข่นี่ละนี่ละนี่ละของแท้ กินเข้าไปอืม กินเข้าไปพี่น้องผม ว่าไทยแต่เจ้าของว่าสั่นอ้าวไทยพูนก็ได้ อืมไทยมันกินก็ได้ โอ้
ไข่ ไข่บ่ยัง
ขาวขาวไข่กับมีอันเลี้ยงๆนะ
ยังไข่
กินเลยกินเลยแล้วของเพื่อข่อยอยากมันได้จับมันได้กินเลย มัก
เบิ่งกัน
อืม
ปลาบักล่มบ่
ฮะ
ปลาบักล่ม
จักเอ้ยไอ้ไม่แม่น้อยบันไผ่บ่แม่นดอก
เตือนผู้ใดบ่
อืม เอาแจ๋กินไข่มันแน่นี่ กินไข่มันล้วนเว้ยไข่ล้วนๆ อืม
พี่ปอไปจากไหนบ่
บ่ทันลูกของขี้กายเหี้ยมบ่ลูกบ่อยากปลูก เฮ็ดหยังก็สิปลูกเอาอย่างเดียวก็บ่ไหว ลุก จนลึกลุกเสาเพราะว่าเนี่ย ไข่คือกันเว้ย ไข่ ระว่างกลางเนี่ยล่ะ อืม อืม ไข่ปลา อืม เอากิน
ท้องนี่
เมื่อวานไหนบางหันเครื่องแก้วพุ่น ห้องซ่องไว้
ตายดิ
อืม หันรันดิ แก้วเห็ด อืม
เจ้าเฮ็ดไข่ลงมึงแซ่บ
จะไปร่องกินเลยไม่ยังร่องหรอกของกิน อืม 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 หมกปลาบึกที่บ่ร่องบ่พ่อใหญ่น้อง หมกปลาบึกหากินยากดิปลาแม่น้ำโขงดิตามหลัก อืม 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 แซ่บ มีกลางบ่ครับ
อืม
อ้ำ
สดสด
กว่าเฮ็ดน่ะกว่าเฮ็ดแซ่บอยู่เด้ มา มันจะว่าแซ่บยังกินอย่างนี้
ไหน
เขาว่าจะป่วย
เป็นป่วย
ไม่ป่วยก็กินตัวกินให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเขาได้เบิ่งกัน อืม
ต้มจีนด้วยนี่
อืม ครับ เด็กเบกแล้วมื้อเช้าจะมากินบ่ได้กินเล่นบ่
ได้กินอยู่ครับ
กินอยู่ไอ้สามวันบ่
ครับสองเป็ก
จักเปียก สองเปียกแล้ววะนี่โอ้ถือเบรกบ่ง่ายอีกบางหันพ่อใหญ่สว
เรื่องนั่ง
เขาเจ้าจะเปียกแล้วเขาก็เปียกเดียวนี่บ่
กิน
เออพ่อหันวางซั่น ยายสิเคยมิด คุยเฮ็ดเขาบ่ให้จำดอกพี่น้องเขาให้คุย <laughs> ก้อยเฮ็ดเขาให้คุย
ให้สดไหมมึง
บีบหน้าบ่
จักแล้ว
อืมจักแล้วบีบบ่เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมมั้ง
น่าจะ
จับบ่เลย
ก็มาอย่าง
เดี๋ยวเสือกใส่แก้ว
ของแถม
อืมเจ้าเขาอยากบีบ อืม คนคนคน อืม มีสมไว้ห้วยได้บ้าง ลองเบิ่งตกเข้าไป ตกเข้าไป แก้ว แก้ว แน่นอนบ่
เนี่ยนั่น
อืม ปิ้งปลานุ่มเบียร์กินตะไคร้ อืม
กินไม่กิน
จักเหลียว มา
ตัวตาซับ
ห้อมห้อมสิบ่อยากบ่คือจังไดตามเนี่ยกินข้าวสามคำสิอิ่มบ่
ห้อมแล้ว
บ่ได้กินลงไป
มีจังง่ายตายก็แล้วที่ โอ้เรานี่ว่าไหวดิ
คือกับไปบ้านเขาว่าน้ำกันตัว
ไปบ้านเนี่ยบ้ามี เดี๋ยวฝนสิตกลงมาอีกเด้
ไปบ้านบ่ อืม ไปนำบ่ ไปอยู่บ่
เอาเครื่องบ้าน
เครื่องผู้ใด เครื่องผู้ใด
ผู้ใด มีเครื่องอันอยู่บ้านทางสร้างนะ
คือใด สิมีไหม เขาเนี่ยสา
บัก
มันได้งามดี
เน่งเนี่ย
บ่
อันนี้ซ้ำจกกาเนาะ
บ่
อืม
เน่ง
เอาเนี่ย มีอยู่เท่าไหร่เขาสอบละร้อยบ่เหยียนวัน มาตรฐานก็สิร้อยหนึ่งอยู่ตัว ถ้ามันในสมัยหลวงปู่หลวงเจ้ากับ แปดสิบเก้าสิบ เขาก็ให้ร้อยหนึ่งละ
สอบเป็นร้อยครับ ครับสอบเป็นร้อยครับ
อืม
ตอนที่ทั่ว
ชั่วแบบไหน
ทุกคนมันบ่ล่ะ
หน้าเจ้าจักไร
อืมเคยย่างมันแม่เขาบ่เคยนะ
บ่มี
สีเรื่องใดบางทีย่าง
ย่างตัว
ย่างถือจ้างแล้ว
อืม
บ่มีหน้าเจ้าจักไร
ยี่สิบกว่า
จักไรบ่ฮู้
โอ้ เป็นสิบสอบมันน่ะ
สิบสอง ว่า
เพื่อว่าสิบสองสอบเดี๋ยวไปสิบสองสอบ บ่พอบ่สิบสองสอบ
พ่อ
หึ
ไปได้หมด
ผู้ใด
ที่
ไอ้ทื่อบ่ กลางว่าง
โดนเติมแล้ว
เพิ่นสายหม้อ
ใจม่วง
อืมให้เพิ่นไป
บ้านในโลเดียวกัน
<laughs> เอากินได้ไข่ปลาน่ะ
กินชมเนี่ย
อยากให้กิน นางอยู่ซื้อบ่กินบ่ได้เด้ต้องต้องกินตัว
อืม กินไปเรื่อย
จังแซ่บกินข้าวกินน้ำ
กินไปเรื่อย
เอาพอนี้ซอกินกินกินอย่าจงเฮา กินได้ต้องกิน มีโอกาสได้กินจังซี่ข่อยบอกให้มันบ่แม่นโอกาสได้กินง่ายๆได้กินแนวนี้ข่อยบอกซื่อนะ
ต้มเทียนปิ้งแกะปลา
อืมอืมแต่ว่า
เฮ้ย เฮ็ดไข่ไปดิเก็บเก็บได้ไง
คันบ่แม่นพระอยู่ในวัดจ้างก็บ่ได้กิน
มาแล้ว
ข่อยกล้าเว้าเลย
งาน นิมนต์พระ
อืม แต่ว่าพระอยู่ในวัดจ้างก็บ่ได้กิน คิดว่าสิบ่ได้มากิน ว่าสิเป็นแจ่วเฮ็ดไข่ต้มซีนหมกปลาบึก ปิ้งปลาจังซี่เอา เต็มที่
ควร
เต็มที่อยู่เฮียนอยู่ซ่านก็อาจสิป่นหรือปิ้งปลาก็อย่างเดียวอาจสิมีแจ่วมีต้มซีนมีโอ้โหอันนั้นนี่ยาก มีโอกาสกิน ไม่กินข้าวพี่พิษสมัย เอาป้าเบียร์มากินข้าวครับ
ได้กลับนะครับ
ครับครับอ่ะ พี่ไปน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเย็นนี่แหละว่าพาน้องมากินข้าว
ป่วย
เอากินข้าวว่าได้สวะ โอ้ครับครับครับเอาท่าน โอ้ครับครับครับพี่พิสมัยพี่พิสมัยบ่กินบ่ ครับ
นี่ก็ ป่วยไหนต้องไปกินเหล้า
อย่าปาก มันก็ดีแม่มันกิน บ่อยากกินเหล้าเยอะพี่
ว่าที่เรา มันคือ
เอาพี่สมัยเพิ่นมาน้ำลูก อืม เอาขอบคุณทุกไรทุกทรัพย์ทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง อืม ไผที่เป็นผู้ขับเราพี่พิสมัยคือเบียร์ล่ะ
นั่นแหละลูกครับ
บ่
มันเสียง
ขับดีๆขับดีๆ
เจ๊ เจ๊
อืม ว่าเฮียนอยู่ดอก เอา อำลาพระจากไปกับคุณพ่อสนองเฮาขอบคุณครับสวัสดีครับเมียเพิ่นสิเข้าใจผิดว่ามีผ้ามากินข้าวนั่นล่ะคันอยู่พุ่นเพิ่นก็ นั่งอยู่ผู้เดียวซื่อๆนั่นนะก็เลยอยากพาเพิ่นมากินข้าวกินน้ำนำ